วิชาโลกเรียนเท่าไหร่ไม่รู้จบ เพราะพิภพกลมกว้างใหญ่ลึกไพศาล วิชาธรรมเรียนแล้วทำจนชำนาญ ย่อมพบพาน จุดจบพบสุขเอ่ย แล้วก็ธรรมะสวัสดีกับคณะญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย วันนี้เป็นวันธรรมสวนะตรงกับวันพระขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปด ตรงกับวันที่ แปด กรกฎาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบ วันนี้เป็นวันสำคัญ ทางพระพุทธศาสนา เพราะถือว่า เป็นวันที่ เราชาวพุทธศาสนิกชน ก็จะได้น้อมนำตนเข้ามา สู่ภายในวัด เพื่อฝึกหัดปฏิบัติกายวาจาให้เรียบร้อย อีกทั้ง พระพุทธศาสนา ทางหน่วยราชการก็ได้กำหนดเอาไว้เมื่อถึงวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ก็จะได้ มีการทำบุญใส่บาตรต่างๆ โดยเฉพาะในช่วงนี้อยู่ในช่วงเทศกาล ถวายเทียนจำพรรษาบ้าง ถวายผ้าอาบน้ำฝนบ้าง ถวายจตุปัจจัยไทยธรรมสังฆทานต่างๆ ดังที่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้เข้ามาภายในวัด ก็จะเห็น พระคุณเจ้าได้จัดสถานที่คอยอำนวยความสะดวก ให้กับท่านทั้งหลาย เพราะว่าทุกคนมีใจเป็นหนึ่งเดียว ที่ร้อยรวม หลอมรวมกัน นั่นก็คือพระรัตนตรัย ซึ่งทุกคนก็มีที่พึ่ง ที่เรียกว่าพระรัตนตรัย คือพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ ซึ่งพระพุทธศาสนา ก่อนที่จะได้ มาสู่เมืองไทย หรือ นานาอารยประเทศนั้น พระพุทธเจ้า ซึ่งเป็นองค์ศาสดา ถือว่าเป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญ ในการที่จะนำหลักธรรมคำสั่งสอน มาสู่บรรดาพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ซึ่งในวันนี้ เป็นวันที่ พระพุทธเจ้า ทรงประกาศพระศาสนา เป็นวันที่ มี พระสงฆ์ เกิดขึ้น รูปแรกของโลก และเป็นวันที่พระพุทธเจ้า ได้ทรงแสดง เกี่ยวกับธัมมจักกัปปวัตตนสูตร เป็นวันที่ พระพุทธเจ้า ได้ทรงให้ข้อคิด หลายสิ่งหลายอย่าง ในการแสดงธรรม หลังจากที่พระพุทธองค์ ทรงค้นพบ กระบวนการต่างๆในการที่จะทำให้ บรรดามนุษย์ทั้งหลายเกิดความสงบ แล้วก็เกิดความสุขทั้ง ภายในและภายนอก ก่อนที่จะมีพระพุทธศาสนา ไม่ได้มีแต่ ศาสนาพุทธที่เกิดขึ้นณขณะนั้นในสมัยยุคโบราณ แต่ก็มีศาสนาอื่นๆเกิดขึ้นเยอะแยะมากมาย แต่พระพุทธเจ้า ก็ทรงคิดแล้วทรงตรีแล้วทรงตรองแล้วว่า หลักคำสอนต่างๆที่พระองค์เคยประพฤติปฏิบัติ ก่อนหน้าที่จะ มาค้นพบพระพุทธศาสนานี้ ไม่มีสาระไม่มีแก่นสารใดๆกับผู้ที่เป็นศาสนิกหรือผู้ปฏิบัติ ผู้ปฏิบัติตาม พระองค์ก็ทรง หาวิธีการที่จะ ค้นพบหรือว่าหาวิธีการที่จะแก้ ว่าจะมีสิ่งไหนบ้าง ที่จะช่วยให้มนุษย์นี้พ้นทุกข์ได้ ไม่ต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิดหรือเวลามีทุกข์อะไรเกิดขึ้น ก็จะได้พึ่งตนเอง ไม่ต้องอ้อนวอน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ทำด้วยตนเองเกิดความภาคภูมิใจ ให้กับตนเอง ดังนั้นพระพุทธองค์ก็ทรง ใช้ตัวของพระองค์เองเนี่ย เป็นเป็นผู้ทดลองแล้วก็เป็นผู้แสวงหา ด้วยวิธีต่างๆทดลอง ขั้นตอนต่างๆอยู่เป็นเวลาถึงหกปี กว่าจะได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ เมื่อพระพุทธองค์ทรงได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณเสร็จเรียบร้อย พระองค์ก็ตรึกดูตรองดู ว่าหลักธรรมที่พระองค์ได้ ค้นพบหรือว่าได้ทรงทดลองมาทั้งหกปีนี้ จะแสดงให้ใคร รับรู้และรับทราบดี ถึงจะเข้าใจธรรมอันละเอียดอ่อนธรรมอันลึกซึ้งเหล่านี้ พระพุทธองค์ก็ระลึกนึกถึงอาราธดาบทและอุทกาดาบท แต่ว่าเมื่อระลึกนึกถึงไปทั้งสองท่านนี้ก็ได้เสียชีวิตไปเสียแล้ว ก็นึกถึง ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าที่ได้คอยอุปถากอุปถัมภ์ ก็เลยเดินทางไปยังป่าอิสิมฤคทายวัน ได้ไปแสดงธรรม โปรด ปัญจวัคคีย์ทั้งห้า ซึ่งก็ตรงกับวันนี้วันอาราสาหบูชา ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปด วันนี้เป็นวันที่พระองค์ทรงประกาศพระศาสนา เป็นวันที่พระองค์ทรงแสดงปฐมเทศนาเป็นครั้งแรก แล้วก็เป็นวันที่มีพระสงฆ์เกิดขึ้น เป็นครั้งแรกหลังจากแสดงธรรมเสร็จสรรพเรียบร้อย อัญญาโกณฑัญญะได้ดวงตาเห็นธรรมบรรลุโสดาบัน ฉะนั้นใจความสำคัญญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ใจความสำคัญที่พระพุทธเจ้าทรงแสดง ปฐมเทศนาเป็นครั้งแรกที่เรียกว่า ธรรมจักกัปปวัตตน
นาที วันนี้อาตมาขอเพิ่มเป็นสิบนาทีเหลืออีกสองนาทีก็พอสมควรแก่เวลาในลำดับแรกก็ขอเชิญตัวแทน ของบรรดาญาติโยม ที่มาทำบุญที่วัดป่าดุพารามตรงนี้ก็ขอเจริญพรคุณโยมพิสมัยสุพนันทเรศซึ่งเป็นตัวแทนของบรรดาญาติโยมและจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยขอเจริญพร โยมท่านใดมีความประสงค์ที่จะรักษาศีลอุโบสถในช่วงเทศกาลเข้าพรรษาก็ขอเชิญนะ เราที่วัดก็จัดไว้เป็นที่พักนะทางด้านขวามืออาตมาก็คุณโยมพิสมัยเป็นเจ้าภาพหลัก ตอนนี้หมดไปหกล้านกว่าบาทก็เป็นที่ให้โยมได้อยู่พักอาศัยรักษาศีลอุโบสถทางด้านซ้ายมือทางโรงเรียนพระยติธรรมชั้นล่าง ก็มีเช่นเดียวกันอาศัยในช่วงนี้ตัวแทนของเราท่านทั้งหลายก็ได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยเป็นเสร็จที่เรียบร้อยคุณโยมพิสมัยสุพนันทเรศ ได้จุดเรียบร้อยก็ขอเชิญได้บูชาพระรัตนตรัยพร้อมกัน
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวันตังอภิวาเท ธัมมังนัมสสานุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ อิมินาสการีนะ พุทธังปูเทมะ มะยังพันเตวิสุวิสุรักนัทายะ ติสรณีนะสหปัญจศีลานิยาจาศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตตัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะสัมพุทธัสสะ
อะโตสัมมาสัม
พุทธัง
ทางสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณัง
สรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณัง
สรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังส
สิกขาปะทังสะ
สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อะทินนาทยามิ
อามานีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทิยามิ
เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยา
เวรมณีสิกขาปะทัง
ปะทา สีเลนะ
สมา
ปาทา
สาธุ
เว
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพพุติยันติ
สาธุ
ตัสมาสีลังวิโส ทะเย
อามะพันเต
ศีลห้าหรือหมู่บ้านศีลห้าโยมรักษาศีลห้าการรับศีล ก็สรุปศีลก็สาธุสามครั้ง และสุดท้ายก็รับว่าอามะพันเต เราจะได้น้อมนำรับศีลที่เราได้รับไปไปประพฤติปฏิบัติ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะ อิติปิโส ภะคะวะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ เว ชาจารณสัมปันโน สุขโต โลกวิทุอังตุน เกตังโลกาส ติ ภาหุงสหัสมาติเนมิ วุตันตังเป เม คลังโหติตาโค ลัสเสนะมาลัง อิธรรมวิธินาจิตวามุนินโท ตันเต ภาวันตุเต ชยมังคลานิมาลาติเล คัมปิโย อันเต โก รังปนา รวะกัมมะ กัมมะทัสยาขังขันติสุทันตวิจินัง นุเมนโต ตันเต ชะสาภวันตุเต ชยมังคลานิมา ลาติ ขจวลังอาติมาสะโพ ตังสาวังกิจากรรมสันเน อรุณันตาเมตังบุเตกวิจินาจิตวามุนินโท จะสาภวันตุเต ชยมังคลานิโอภิตากังขมติ ตสุทารุณันตังภาวันติโย ชนะปะทัง เน ปิตังปัสสมโน ทิตาวังมุนินโท ตันเต ภวันตุเต ชยมังคลานิอัตตวานะกังลาขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆา นุ ภาเว นะ สัทธาโส ติ ภ วันตุเต
พุทธศาสนิกชนทุกท่านครับขณะนี้พระภิกษุสงฆ์ได้เจริญพระพุทธมนต์จบลงเรียบร้อยแล้วลำดับต่อไปขอเชิญทุกๆท่านตั้งใจกล่าวคำบูชาข้าวพระพุทธและถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุสงฆ์ด้วยการตั้งนะโมสามจบพร้อมๆกันครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะ อิมัง สูปาพยัญชนะ สัมปันนังสาลีนัง โภชนังอุทกังวรังพุทธัสสะปูเช นะ อิมานิมยังพันเตยะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ภัตตาหาร พร้อมทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้เจ้าทั้งหลายตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ ขอเชิญคุณธีรพงษ์ชูดวง คุณสมพรเกตงามวิยาวัจกรได้เป็นตัวแทนของโยมมาถวาย โยมที่บนจอทีวี คุณคุณติ๋มตาที่สามท่านเขาถ่ายให้ได้ดูได้ชม ถ่ายวันนี้ก็ขึ้นวันพรุ่งนี้ นะ ก็เป็นตาที่สามของวัดป่าประดู่ปารามหลวง ที่ตั้งศพบำเพ็ญกุศลคือเป็นโยมแม่เป้าเขตงามร้านสำเพ็งสองคือตั้งบนศาลาหลังนี้ เป็นโยมแม่ของคุณสมพรเกตงามวัยยาวัจกร ตั้งศพบำเพ็ญกุศล ตั้งแต่คืนวันที่ยี่สิบเก้าถึงวันที่สามและที่สี่ไป สู่ศาลบางจาก นะ ตอนของไทยเกตงามที่เป็นผู้ริเริ่ม เทศกาลถือศีลกินเจทำวัดสวดมนต์อิ่มบุญอิ่มใจมหาบุญ ประจำปีตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เนื่องจากว่าของไทยเกตงามร้านสำเพ็งสองร้านพรชัยยันยนต์ มีจิตอันเป็นกุศลได้สร้างพระโพธิสัตว์กวนอิมหยกขาว มาประดิษฐานไว้ที่วัดป่าประดู่ แล้วพระโพธิสัตว์กวนอิมหยกขาวนั้นก็ไปแกะ ไปแกะสลักมาที่ อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย หยกทองทวีบริษัทหยกทองทวี แล้วก็แกะเป็นเอกลักษณ์ที่ทางด้านหน้ามงกุฎตรงนั้นเป็นพระนอนตะแคงซ้าย ในราคา แปดแสนสี่หมื่น บาทแล้วก็สร้างพระวิหารด้วย หมดไปประมาณเกือบสามล้านบาทแล้วก็เปิดแจกเป็นปีแรก ได้นำมาประดิษฐานเมื่อวันที่สองตุลาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าหลังจากนั้นก็เปิดลงทานเทศกาลถือศีลกินเจทำวัดสวดมนต์อิ่มบุญอิ่มใจมหาบุญ ปีห้าห้า ปีแรกนั้นก็มี หกร้อยห้าสิบคนต่อมื้อ ปัจจุบันนี้ก็ถึง สองพัน กว่าคนที่โยมมาทานข้าวก็ขอเชิญตรงนี้ว่า เชิญชวนโยมมาทานอาหารเจ เปิดในวันที่สิบเก้าตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบนั่นเป็นวันพระ สิบวันสามสิบมื้อ โยมปิดลงครัวที่บ้านมาทานที่วัด ปิดลงครัวที่บ้านแล้วก็มาทานอาหารเจที่วัด แล้วก็ ลูกหลานของไทยป้าก็ได้ตั้งทุนการศึกษาพระโพธิสัตว์กวนอิมหยกขาวสองเพ็งสองไว้ ตั้งทุนไว้ครั้งแรกนั้นก็สองล้านเจ็ดแสนสองหมื่นแปดพันสองร้อยเก้าสิบสอง และในการบำเพ็ญกุศลศพคุณโยมแม่เป้าเกตงามที่จบลงไปเมื่อวันที่สี่กรกฎาคมศพนี้ ก็ได้ตั้งเพิ่มทุนไว้ให้อีกหนึ่งล้านสองแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดบาทรวมเป็นสี่ล้านบาทและจะนำดอกผล มาแจกทุนการศึกษาให้กับนักเรียนนักศึกษา ในวันที่สิบเก้าหรือเป็นวันเปิด เป็นวันเปิดเทศกาลถือศีลกินเจ แล้วก็ทำบุญอุทิศ ไปให้กับของไทยและแม่เป้าในวันนั้นด้วย ที่โยมมาร่วม ที่ร่วมมาทำบุญ ในงานบำเพ็ญกุศล โยมจะได้ร่วมอนุโมทนาเพราะเจ้าภาพนั้นเพื่อถวายวัดทั้งหมดและก็มอบให้โรงพยาบาลหนึ่งล้านบาท สาธารณกุศลต่างๆด้วย อันนี้ก็ต้องขอในนามวัดป่าประดู่ก็ขออนุโมทนาไว้ในโอกาสนี้ ขอขออนุโมทนากับคุณโยมพิสมัยสุพรรณนันตฤกษ์ ก็ได้ร่วมบริจาคสร้าง ทางด้านหน้าที่สองเสาสองแสนบาทนะ และลูกหลานของไทยแม่เป้าเกตงามร้านสำเพ็งสองร้านพรชัยยันยนต์ และร้านพีรัชชัยเชียงใหม่ ร่วมบริจาคสองแสนก็รวมเป็นแล้วสี่แสน นะ เป็นสี่แสนนะโยมอีกสี่แสนก็จะครบ ถ้าครบแล้วก็คงไม่ได้รับนะโยมก็จะรับไปแล้ว หรืออาจจะมีสักครึ่งเสานะเป็นเสาสามัคคี น้องกายฉลาดเกินเก่ง ลูกหลานสงสัยเกตงาม แม่เป้าเกตงาม ร่วมบริจาคสองแสน โยมพิสมัยบริจาคเสาอีกสองต้นต้นละหนึ่งแสนก็เป็นสี่แสนก็ขออนุโมทนาไว้ในโอกาสนี้ด้วย
ขอบุญ บารมีแผ่พุ่มคุ้มภัย พระนอนตะแคงซ้ายจงคุ้มภัยทุกทิศทั่วลา องค์พระศักดิ์สิทธิ์ที่คนทั่วทิศเลื่อมใสศรัทธา มีโชคมีชัยขายค้า จงนำพาให้สุขสดใส ผู้มาร่วมบุญร่วมทานทุนหนุนคำวัดวา ผู้มีจิตอันแรงกล้าร่วมศรัทธาร่วมจิตร่วมใจ ร่วมงานสืบสาน ประเพณีให้มีคงไว้ ขอจงมีโชคมีชัยผลพวงกำไรแห่งธรรมบุญทาน